โบท็อกจาก10ให้เท่าไหร่คะ
ความเจ็บใช่ไหมคะ ประมาณ
ประมาณ
เดี๋ยวนะมันต้องให้จากมากหรือว่าจากน้อย สวัสดีค่ะ วิวนะคะ จากช่อง TikTok Reviewaree ค่ะ วันนี้วิวอยู่ที่คลินิก Anika Clinic นะคะ วันนี้ที่วิวตัดสินใจมาคลินิกเพราะว่าวิวเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหน้ากลม แล้วก็มี fat ตรงช่วงนี้ค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเวลาถ่ายคลิปลง TikTok วันนี้ก็เลยอยากจะมาทำตัว Botox แล้วก็ Lipo Crystal เป็นตัวสลายไขมันค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว fat สลายไขมัน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าคุณหมอจะมีคำแนะนำอะไรให้วิวเพิ่มอีก ไปดูกันเลยค่ะ
โบท็อกกรามเสร็จแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะคุณวิว
มันตึงๆอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แสบอะไรเลย
ใช่
ชิว
ครั้งแรกครั้งแรก
สุดยอดไปเลย
โอเคอ่ะ
โบท็อกจาก10ให้เท่าไหร่คะ
ความเจ็บใช่ไหมคะ ประมาณ
ประมาณ
เดี๋ยวนะมันต้องให้จากมากหรือว่าจากน้อย คือ
ศูนย์คือน้อย10คือเจ็บเยอะ
อ๋อเจ็บคือเยอะใช่ไหม
ศูนย์คือเจ็บ ใช่เจ็บคือเยอะ
ก็ให้ประมาณสัก3ละกัน เพราะมันไม่ได้แสบแต่มันจะมีความตึงๆอะค่ะใช่
โอเค โอเค
ใช่
โอเค อันนี้เป็นไงคะแฟตเป็น
แทนไม่ได้
อันเนี้ยที่หมอบอกว่าทีแรกมันจะเจ็บอะ
เลย
แต่ว่าสลายไขมันจะเจ็บนิดนึงนะ
คือมันไม่เจ็บเลยจริงๆ
คือมันไม่เจ็บเลยจริงๆ
เอาไม่ค่อยเจ็บเหรอ
มันไม่เจ็บเลยสำหรับวิวมองมันไม่เจ็บเลย
อ๋อเหรอ
คือหมอมือเบามากจริงๆค่ะ
เจ็บเหรอจะเจ็บ
อันนี้ไม่เจ็บเลยนะคะทุกคน คือชิลชิลมากสบาย
ไปต่อ
ระดับความเจ็บ
แล้วความเจ็บเท่าไหร่เอ่ย
มันไม่เจ็บเลยอะใช่
ศูนย์
คือถ้าเทียบกับตัวโบท็อกซ์ก่อนหน้าเมื่อกี้ค่ะ
ว้าว
โบท็อกซ์มันจะมีความตึงๆแบบเกร็งๆนิดนึง แต่ว่าตัวเนี้ยมันแบบไม่รู้เป็นเพราะว่าตัวประคบน้ำแข็งหรือเปล่า แต่มันชาไม่รู้สึก มันไม่เจ็บอะไรเลย
แสดงว่าต้องยกความดีให้คุณ
<laughs> คุณหมอเก่งมากค่ะ ยังไม่เห็นเลยว่าเป็นยังไง คือมัน
ระวังเข็มนะคะ
เจ็บไหมลองเข็ม
ตอนนี้เข็มอยู่บนหน้านะคะ
อ้าวเหรอ
ใช่เข็มอยู่บนหน้านะ
ไม่เจ็บใช่ไหมแต่ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่รู้สึก
เออ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เลยใช่ไหมคะ เยี่ยมจริง
อันนี้ไม่ได้โกรธส่วนตัวอะไรใช่ไหมคะหมอ
เอาไม่ค่อยผม เราต้องนวดแรงนิดนึงยามันจะได้กระจายดีๆแล้วนวดฝั่งนี้แล้วขอโทษนะ มันเม้นยามันจะจับตัวเป็นก้อน เดี๋ยวร่างกายมันดูดซึมไปได้ไม่ดี
ค่ะ ตอนนี้วิวก็ทำโปรแกรมครบทั้ง3ตัวครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกกันเลยว่าคุณหมอมือเบามาก คือวิวเป็นคนที่กลัวเข็ม แต่ว่าคุณหมอมือเบาจริงๆอ่ะ ตัวที่เจ็บสุดก็คือยังแบบให้ระดับน้อยๆอ่ะทุกคน ก็เดี๋ยวมาติดตามผลกันนะคะ อีก 7 วันค่ะ มาดูกันว่า before after ของวิวจะเป็นยังไง จะลดลงไปเยอะไหม มาติดตามรอชมความปังได้เลยค่ะ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาคล้ายๆวิวนะคะ ก็เข้ามาสอบถามพี่ๆ Anika Clinic ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มันงงๆอะ
ไหนให้คะแนนความเจ็บ